วันนี้วัน ขึ้นปีใหม่ การที่พวกเราได้มาร่วมในพิธีอันนี้ถือว่าเป็นพรแล้วเนี่ย เนี่ยเป็นพรแล้ว คือเป็นพรให้กับตนเอง การที่พวกเราได้รับพรจากคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์อันนั้นเป็นพรที่ให้กำลังใจ การที่เราได้รับพรในการทำความดี ในการที่เราได้ประกอบพิธีอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดคุณค่าทางจิตใจ แต่ว่าพรที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม พรที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรักตนเอง คำว่ารักตนเองนี่สำคัญมากนะ คือบางคนเนี่ย ทั้งที่ตนเองเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่าเรากลับไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่สำคัญ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ จนบางครั้งลืมลืมตนเอง ไม่รักตนเองไม่ดูแลตนเอง ชีวิตของพวกเรานี่ถ้าแยกแยกในส่วนที่ให้เราได้เห็นส่วนต่างๆที่อาตมาอยากจะให้เราได้มองเห็นว่าหนึ่ง ชีวิตของเรา คือตัวเราเนี่ย ตัวเราเนี่ยอะไรที่สำคัญในเบื้องต้น สุขภาพ ร่างกายที่เราต้องรักตนเอง ถ้าเราไม่รักตนเองไม่ดูแลตนเอง เราจะมีเงินเราก็ไม่ได้ใช้ เราจะมีตำแหน่งหน้าที่ เราจะมีอะไรที่สมบูรณ์ เราอาจจะไม่ได้ใช้ไม่ได้กิน หรือว่าไม่ได้อะไรที่ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ มีเงินแต่นอนอยู่โรงพยาบาล อาหารก็กินไม่ได้ สายน้ำเกลือสายออกซิเจน มีบ้านก็ไม่ได้นอน มีรถก็ไม่ได้ขี่เพราะอะไร บางคนเนี่ยแบบไม่ดูแลตนเองไม่รักษาตนเองอันนี้บางทีอาตมาก็ เตือนตนเองบอกตนเองเหมือนกัน ซึ่งเราก็จะต้องหันกลับมารักตนเองดูแลสุขภาพอยู่ยังไงกินยังไงอะไรอะไรต่างๆที่ไม่ให้ชีวิตสุขภาพร่างกายเราเนี่ย บางทีเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลเราจะต้องรักษา ฉะนั้น พรวันนี้อยากจะให้ท่านคือหนึ่งให้ท่านรักตนเองนะ ดูแลตนเองเรื่องสุขภาพการเป็นอยู่การอะไรทุกอย่าง ถ้าเราสามารถที่จะรักษาตนเองได้สุขภาพดีได้ทุกอย่างก็จะตามมา ถ้าเราไม่ดูแลตนเองรักษาตนเองไม่ได้ บางทีจะมีอะไรทุกอย่างสุดท้ายจบ ไม่สามารถที่จะเอาไปทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ได้ถามว่าเรื่องเหล่านี้ท่านรู้ไหมท่านรู้ แต่ว่าท่านจะพิจารณาท่านจะ เข้าไปสู่การที่จะ ดูแลหรือว่าปฏิบัติมากน้อยขนาดไหน ท่านรักตนเองนะ สองที่นี่ถ้าท่านรักตนเอง ท่านต้องอยู่ในสัมมาทิฏฐิ คืออยู่ในความถูกต้อง อยู่ในความที่ ไม่ไปทำอะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเป็นบาปเป็นกรรมผิดกฎหมายหรืออะไรที่นำพาให้เกิดความเดือดร้อน ที่ทำให้เราต้องได้รับผลในอนาคต หรือว่าในปัจจุบัน พุทธเจ้าให้ความสำคัญกับสัมมาทิฏฐิมาก ในอริยมรรคมีองค์แปดขึ้นต้นด้วยสัมมาทิฏฐิ ในการพิจารณานี่อริยมรรคจะเริ่มต้นด้วยปัญญา แล้วก็มาศีล แล้วก็มาสมาธิ ทำไมถึงเริ่มต้นด้วยปัญญาเพราะปัญญานี่เป็นอะไรที่นำให้เกิด การที่จะให้เราเข้าอกเข้าใจ ในการที่จะนำไปปฏิบัติ ในครั้งสมัยพุทธกาล คนที่บรรลุธรรมมากที่สุดคือใครรู้ไหมโยม แต่อาจจะไม่ได้บรรลุธรรมถึงพระอรหันต์มาก แต่ว่าการที่เขาได้ฟังธรรมแล้วเกิดปัญญาเกิดสัมมาทิฏฐิ สามารถที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ให้อยู่ในความถูกต้องให้อยู่ในสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ในสิ่งที่ดีงาม แล้วชีวิตเขาก็จะเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งความดีเส้นทางที่มีคุณค่า ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายถ้าเรารักตนเอง ให้เราดูตนเองว่าเราอยู่ในสัมมาทิฏฐิไหม ถ้าเราอยู่ในสัมมาทิฏฐินั่นคือท่านรักตนเองนะ ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในสัมมาทิฏฐิ ท่านบอกว่าท่านรักตนเองขนาดไหนแต่ท่านพาตนเองไปทำบาปทำชั่วทำอะไรที่ไม่ดีไม่งาม บางคน ไม่จำเป็นต้องทำบาป ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ผิดแต่ว่าด้วยความที่เราเห็นผิดแต่ว่าด้วยกิเลสก็ใช่ ก็เลยทำให้เราไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง เหมือนกับเรารักตนเองแต่ไม่รักตนเองรักตนเองในการที่จะตอบสนองกิเลส หรือว่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องตามใจ แต่ไม่รักตนเองในการที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีผลในชีวิตของเรา ในปัจจุบันก็ดีในวันข้างหน้าก็ดี สุดท้ายที่ รักตนเองท่านต้องรักอะไรท่านต้องรักจิตวิญญาณของท่าน เพราะว่าจิตวิญญาณเนี่ยไม่ใช่แค่วันนี้ ภพนี้ชาตินี้ ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่จิตวิญญาณเราจะต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก ไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีที่สุด เราจึงจะต้อง รักษาจิตวิญญาณนี้ ให้บริสุทธิ์ที่สุด หรือว่าให้มีอะไรที่แบบเป็นเครื่องประดับที่ดีที่มีคุณค่าที่งดงาม ในการที่จะนำจิตวิญญาณของเรานี้ ไปสู่สุคติ สุคติ ก็คือไปสู่ทางที่ดี ทางที่ดีในปัจจุบันในการเป็นอยู่ ทางที่ดีในภายภาคหน้าที่เราจะเดินทางไปสู่ภพหน้าชาติหน้าทางที่ดีจะเดินทางไปสู่นิพพานคือที่สุดแห่งทุกข์ ฉะนั้นวันนี้อยากฝากท่านทั้งหลายไว้ ในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่ ขอท่านได้รักตนเองนะ จะมีคนรักเรามากมายขนาดไหน ถ้าเราไม่รักตนเองจะมีประโยชน์ไหม เหมือนคนมีอาหารมาให้ดีๆอร่อย แต่ถ้าเราไม่กิน ถ้าเราไม่เอาไปใช้เราก็จะไม่ได้ประโยชน์ พุทธเจ้าไม่สามารถที่จะช่วยใครได้หมด พระองค์ท่านช่วยใครไม่ได้หรอก แต่ทรงบอกแนวทางวางไว้ให้เราต้องหมั่นปฏิบัติขัดเกลาไป จึงจะได้พ้นทุกข์สุขสมปองพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้บอกทาง ถ้าท่านสามารถที่จะเสกที่จะ สั่งหรือว่าทำให้ทุกคน ได้ผลได้รับ สมกับความปรารถนา คงไม่มีใครที่จะแบบตกนรกไม่มีใครที่จะได้รับความทุกข์ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านคงจะช่วยทุกคนที่ ได้เกิดร่วมในยุคท่านสมัยท่านให้พ้นทุกข์ให้ไปนิพพานหมด แต่ว่าการที่เราจะได้ประโยชน์จากศาสนาเราต้องมีตนเป็นที่พึ่งอัตตสรณาอัตตทีปา เธอจงมีตนที่พึ่งมีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นสรณะโดยเอาธรรมะนำพาไปสู่การประพฤตินำพาไปสู่การปฏิบัติเราก็จะได้คุณค่าเราก็จะนำพาตนเองให้ปลอดภัยและสามารถที่จะนำไป ในการที่จะให้เป็นประโยชน์และสามารถได้ประโยชน์อย่างสูงสุด